ภาษี e-service อะค่ะคือมีผลบังคับใช้เนี่ย ตั้งแต่ช่วงเดือนกันยาแล้วใช่ไหมคะที่เขาว่าเก็บ
คำว่า e-service ที่ว่าเนี่ยหมายความว่าผู้ประกอบการที่เป็นต่างชาติที่มาทำแพลตฟอร์มต่างๆรวมทั้งในประเทศด้วยอะไรพวกนี้เนี่ยอย่างเราดูหนังฟังเพลงอะไรพวกนี้เนี่ย รวมทั้งจ่ายค่าโฆษณาลงใน Facebook ใน YouTube เนี่ย
ค่ะ
ตัวเลขยอดรายได้โอเคนะไม่รู้กี่เดือนนะ
เดือนเดียว
เดือนเดียวเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าเริ่มมีผลบังคับใช้เนี่ยคือกันยายนปีนี้แล้วอันนี้คือตัวเลขที่สรุปออกมาเนี่ย686ล้านบาทนี้คือตัวเลขของเดือนตุลาคมคือเดือนเดียว
แล้วยอดรวมมันเท่าไหร่ล่ะ
ยอดรวมเนี่ย
9,000
อันไหนคะ
ยอดรายได้สิไอ้นั่นมันคือตัวภาษี
คือ ใช่ค่ะอันนี้ถ้าเป็นยอดค่าบริการอิเล็กทรอนิกส์ค่ะอาจารย์อันนี้รวมกว่า 9,800 ล้านบาทคนที่มาจดทะเบียนเนี่ยมี106รายด้วยกันแต่ถ้าเกิดว่าเราดูแค่ยอดภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยนะคะที่ชำระในเดือนแรกเนี่ยอย่างที่นุ่นบอกไปมูลค่ารวมทั้งสิ้นก็คือ686ล้านบาทค่ะอันนี้สูงกว่าเป้าหมายที่เขาคาดเอาไว้เลยเนี่ยนะคะ65%
คนจ่ายนี่คือเรา
อ้าว
คนจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มนี่คือผู้บริโภค รัฐบาลคือคนที่เขาลงทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเขามีภาษีซื้อแล้วก็มีภาษีขายเขาจ่ายส่วนต่าง
ค่ะ อ๋อเขาคิดมาแล้ว
แต่ว่าของเราเป็นคนจ่าย
ค่ะ
ที่จริงเขาไม่ได้จ่ายนะคือเขาเก็บเขาก็มาส่งให้เฉยๆก็เท่ากับเพิ่มภาระให้กับคนที่อย่างผมดู
ค่ะ
Netflix เนี่ยอะ เดิมผมจ่ายเป็นตัวเลขหนึ่งต้องอีก 7% บวกเข้าไป
เนี่ยท้ายที่สุดมันชอบเป็นแบบนี้สุดท้ายมันก็จะตกอยู่ที่ผู้บริโภค
มันก็ มาลงเอยที่ผู้บริโภคอย่าไป
ค่ะ
ดีใจแทนอธิบดีที่บแดอะไรนั่นนะ
แต่เขาก็คาดหวังเนี่ยนะคะว่านี่จะเป็นรายได้หลักของประเทศเลยค่ะอีกช่องทางหนึ่งเนี่ยนะคะแล้วก็คาดหวังว่าเราจะเก็บภาษี e-service ได้เนี่ยเป้าหมายเขาบอกว่า 8,000 ถึง 10,000 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะอาจารย์คะ
สาธุก็เก็บจากใครก็เก็บจาก
<laughs> อ่ะ
กูมึงมึงนี่แหละ <laughs> คุณคุณผมผมนี่แหละ
กูมึงงอีกใช่ไหมคะมา ค่ะ